ก่อนอื่นคุณต้องรู้ว่าเกษียณอย่างไรไม่ให้หมดตัว การเกษียณไม่ใช่แค่การออกจากงานและนั่งชิล แต่คุณต้องมีเป้าหมาย เหมือนการตั้งใจจะชนะในเกม Candy Crush หรือ อาร์ โอ วี แต่เกมนี้เรียกว่าเกมเงินตราหลังเกษียณ นอกจากนั้นแล้วการเกษียณไม่ใช่หมายความว่าชีวิตต้องหยุดทำงานนะครับ ลองเป็นนักเขียนศิลปิน หรือแม้กระทั่งดาว TikTok ก็ได้ หารายได้เสริมเอาไว้ใช้หลังเกษียณก็จะช่วยให้คุณไม่เป็นอัลไซเมอร์อีกด้วยนะครับ พยายามใช้เงินอย่างมีสติหลังเกษียณ อย่าลืมว่าคุณไม่จำเป็นต้องแข่งกับใครอีกแล้ว พยายามเลือกใช้ชีวิตแบบพอดีในแบบที่จะทำให้คุณมีความสุขและสงบอย่างแท้จริง และอย่าลืมเตรียมพร้อมสำหรับสุขภาพหลังเกษียณ จำสมการต่อไปนี้ให้ดีนะครับ สุขภาพดีเท่ากับลดค่าใช้จ่าย อย่าลืมลงทุนในสุขภาพตั้งแต่วันนี้ เพื่อที่วันหน้าหลังเกษียณคุณจะได้ไม่ต้องเป็นลูกค้า วี ไอ พี ของโรงพยาบาล เห็นไหมครับว่าการเกษียณไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด ถ้าคุณมีแผนการเงินที่ดี ชีวิตหลังเกษียณคือเวลาที่คุณจะทำทุกอย่างที่คุณรัก เมื่อคุณเตรียมพร้อมสำหรับการเกษียณอย่างดี คุณจะพบว่าชีวิตหลังเกษียณนั้นเต็มไปด้วยโอกาสและความสุขที่ไม่มีวันหมด ผมเชื่อว่าถ้าคุณเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เส้นทางสู่วิถีเศรษฐีเกษียณคุณทำได้แน่นอนครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็แชร์สาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องการเงินเหล่านี้เพื่อให้คุณและคนรอบข้างมีชีวิตที่ดีขึ้นไปด้วยกันนะครับ